จะบอกว่าตอนนี้มี มิจฉาชีพหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเมื่อวานผมเพิ่งโดนมาเป็น บริษัทนี้นะครับเป็น Open Chat ใน LINE จะมีคนมาบอกว่าพี่ๆมีเพื่อนหนูอยากได้ สินค้าพี่ เขาก็ จะแนะนำไป เป็นกลุ่ม Open Chat ครับ เขาก็จะแนะนำไปให้เรา เข้ากลุ่ม LINE เขาไป ทีนี้ เราก็เข้าไปทีนี้ มันก็จะมีคนต้องการสินค้าเราจำนวนหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคน ทำให้เราอยากขาย ก่อนที่เรา จะขายได้เราต้องมีรหัสทีนี้ เราก็ต้องไปสมัครสมาชิก เราก็ต้องไปหาวิธีสมัครสมาชิก เราก็ต้องไป กรอกข้อมูลนู่นนี่นั่น ขั้นตอนที่1เสียเงิน200แต่เบิกคืนได้นะครับ เบิกคืนได้ประมาณ200กว่าบาทโอเคไม่เป็นไรคืนได้ ขั้นตอนที่2เสียเงินประมาณ600โอเคเบิกคืนได้ประมาณ800นี่แหละครับไม่แน่ใจจำไม่ได้ประมาณมันเบิกคืนได้ ก็เอาไปไม่เป็นไร ถือว่าลองดู มันคุ้มกับที่เรา จะได้ขายของ ทีนี้ เราก็ ทำไป แล้วก็มันก็บอกว่า อีกขั้นตอนสุดท้าย คุณใกล้ได้รหัสแล้ว ขั้นตอนต่อไป ก็ทำอีก 1,000 กว่าบาท พอเสร็จขั้นตอนนี้ปุ๊บมันก็จะมีอีกขั้นตอนหนึ่ง เป็นการโปรโมทสินค้าต้องทำด้วยตัวเองปุ๊บ ต้องจ่ายเงินอีก แต่มันเบิกคืนได้ เป็น ตามคอร์ส600 1,000 2,000ทีนี้เราก็จ่ายไป มันก็จะมีเราจ่ายไป600 600โอเค ขั้นตอน600จ่ายไป โอเค เราถามว่า ก็เลยถามว่าขั้นตอนต่อไปจ่ายประมาณเท่าไหร่ครับ ประมาณเดียวกันนี่แหละมันก็ตอบมา ก็ ขั้นตอนที่2ก็จ่ายประมาณ ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับประมาณ 2,000 โอเคยืมเมียมา ยืมเท่าแก่มาเอ้ย โอเค ทีนี้ พอจบแล้ว ขั้นตอนสุดท้าย จ่าย 7,400 โหแม่เจ้า 7,400 แต่เราบอกว่า เราก็เลยคิดว่าจะไปเบิกก่อนแต่มัน ไม่ให้เบิกมันบอกว่า ต้องจ่ายทั้งหมดก่อนถึงจะเบิกได้ และในกลุ่มก็จะมี เซลล์หน้าใหม่เข้ามาก็จะประมาณเดียวกันนี่แหละครับอยากขายของก็จะมีคนอยากขายอยากซื้ออยากซื้ออยากซื้อ ก็อยากได้รหัสนะ ไม่มีรหัส ทำยังไงล่ะ ก็จะไปหารหัส ก็คนเหมือนคนคนเดิมนั่นครับผมอยากซื้อของคุณไปขาย เหมือนกันนี่แหละครับ ผมก็เลยว่า ผมยังติดอยู่เนี่ยยังไม่ได้รหัสผมจ่ายไปตั้งเยอะแล้วเนี่ย มันเลยบล็อกผมเลยมันเลยเตะออกจากผมออกจากกลุ่มเลยก็เลยว่าอ้าวลูกพวกเนี้ยมิจฉาชีพหาเอ้ย ระวังนะครับมันจะมีหน้าม้า วิธีหากินแบบใหม่ เนี่ยครับโลโก้แบบนี้เลย เฮ้ยสิ่ง